สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งข้อเสนอแนะนะครับ เกี่ยวกับการใช้กล่องทดสอบเรือนไมล์นะนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าตัวกล่องเรือนไมล์เนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาตั้งต้นเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจากพวก วีโก้ ถ้าเกิดว่าเราจะมาทดสอบกับ ดีแม็ก เนี่ยบางอย่างมันก็จะใช้งานเหมือนกัน อย่างเช่นรอบเร็วน้ำมันเนี่ยใช้งานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรื่องของสัญญาณอุณหภูมิเนี่ยระหว่าง ดีแม็ก กับตัวพวกตระกูล โตโยต้านะครับเทคนิคเขาจะมีคนละแบบ เทคนิคของตัว ดีแม็ก เนี่ยเขาจะทำงานนะครับคล้ายๆกับน้ำมันนะทำงานคล้ายกัน เพราะฉะนั้นเราใช้สัญญาณของน้ำมันมาทดสอบได้เลยนะครับ ก็คือใช้ช่อง oil นะครับที่กล่องทดสอบเรือนไมล์มาใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ช่อง temp นะครับซึ่งถูกดีไซน์มาเพื่อสำหรับพวก วีโก้ เนี่ยเข็มเขาจะมีอาการแกว่งนิดนึงนะครับ แกว่งก็คือเหมือนกับขึ้นลงขึ้นลงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นยังไงอ่ะแบต on เข้ามานะครับแบต on นะ ไอ เอ็น จี นะครับ ตอนนี้เราทดสอบเข็มอุณหภูมิเนี่ยในสัญญาณเดียวกันกับตัวเข็มอุณหภูมิที่ใช้ทดสอบกับพวก วีโก้ นะครับ ซึ่ง วีโก้ สัญญาณอุณหภูมิเนี่ยจะมาแตกต่างจาก ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก เขาจะใช้เทคนิคเดียวกันกับในตัว oil เพราะฉะนั้นเวลาทดสอบ ดีแม็ก ให้ใช้สัญญาณ oil เข้ามาพร้อมกันได้เลยนะครับ ก็คือ pin oil กับ pin temp เนี่ยเอาไปต่อช่อง oil ของกล่องทดสอบเรือนมันได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้นะมันเป็นสัญญาณที่ใช้กับพวก วีโก้ อยู่นะครับ เราสังเกตว่าเข็มเนี่ยมันจะมีการขึ้นขึ้นลงลงเข็ม temp นะ เข็มของ ดีแม็ก เนี่ยจะมีการขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันไม่ใช่เป็นที่กล่องเรือนไมล์นะครับ เราเรียกว่ามันเป็นเทคนิคการทำงานดูแล้วมันจะแกว่งนิดนึงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพวกนี้ผมจะไม่ได้โฟกัสมันเลยนะ ผมผมแทบไม่ได้ดูแล้วก็จึงไม่สังเกตนะครับ อันนี้ผมจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละเรือนไมล์นะครับ เพราะว่าเราเอา temp ของตัว ดีแม็ก เนี่ยไปใส่ช่องกล่องทดสอบเรือนไมล์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับ วีโก้ ในขณะเดียวกันนะ เราใช้เทคนิคของการเอาตัวสัญญาณน้ำมันเนี่ยไปทดสอบกับเข็มอุณหภูมิของ วีโก้ เนี่ยของ วีโก้ ก็ไม่ขึ้นเลยนะนะครับ เห็นไหมเทคนิคมันก็คนละแบบนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองลดอุณหภูมินะ นะเวลาเราลดอุณหภูมิอุณหภูมิจะลง เขาสามารถลงเองได้ ลงเองและขึ้นเองได้ อันนี้เราเรียกว่าการทำงาน ที่ทำงานได้ถูกต้อง นะครับ ส่วนอื่นเราแทบไม่ต้องไปมองเลย ส่วนอื่นไม่ต้องมอง นะครับอันนี้คือปกตินะครับ ค่อยๆนะ เนี่ยเขาจะขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับ อ่ะขึ้นขึ้นลงลงนะ เนี่ยลงแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าเป็นเพราะอะไร ให้ไปดูของ Vigo ก่อน Vigo ขึ้นลงไหม อ่ะเช็คนะ Vigo นิ่งกริบ เพราะอะไรครับ นั่นเพราะว่า เทคนิคการขับสัญญาณอุณหภูมิเนี่ยของแต่ละเรือนไมล์เนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับผมผมก็บอกแล้วว่าถ้าใครจะซื้อกล่องทดสอบเรือนไมล์ไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราซื้อไปแล้วจะทดสอบได้แบบ infinity นะ มันคือกล่องที่ สำหรับโปรสักหน่อยนะครับเราจะต้องมีความโปรหรือเรียนรู้การซ่อมเรือนไมล์เนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะครับแนะนำก็ไปเรียนอยู่ในคอร์สนะครับเพราะว่า เทคนิคของแต่ละเรือนไมล์เนี่ยมันจะมีความเป็น unique นะต่อกันหรือมีความเป็นเอกเทศต่อกัน นะครับ มันจะ ไม่ได้ทดสอบแบบรวมกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากล่องทดสอบเรือนไมล์เนี่ยถ้าทดสอบกับ Vigo Fortuner ได้เนี่ยนะครับหรือรุ่นอื่นที่มีการทำงานที่คล้ายกันเนี่ยเราสามารถใช้ทดสอบเนี่ยได้ได้ประมาณหนึ่งส่วนเรื่องเข็มแกว่งของตัวนี้นะครับคำอธิบายนี้มันคืออะไร นั่นเป็นเพราะว่าสัญญาณอุณหภูมิของ Vigo เนี่ยเขามาเป็นโซน่านะเขามาเป็นโซน่านะครับโซน่า beep นะครับมาจากกล่องเรือนไมล์ นะครับเพราะว่าสัญญาณอุณหภูมิเนี่ยเขามาเป็นโซน่านะครับมาเป็นโซน่านะครับ เนื่องจากว่าของ Vigo เนี่ยเขาปล่อยมาเป็นโซน่าซึ่งสามารถการทดสอบกับพวก Vigo ได้ดี ถ้าเราใช้กล่องทดสอบเรือนไมล์เดียวนะครับ ไปทดสอบกับ D-Max ซึ่ง สัญญาณอุณหภูมิของ D-Max เนี่ยเขาต้องการให้เหมือนกับตัว temp หรือเทคนิคเขาคนละแบบ เขาเป็นวงจร voltage divider ก็คือ thermo sensor ไง ตามที่เราได้ เรียนรู้มาเรื่องตัว R ตัวอะไรเงี้ยที่เมื่อมันโดนความร้อนความต้านทานก็จะมากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยก็เป็น R เทคนิค R ปกติ นะครับเทคนิคเขาจะเป็นคนละแบบนะครับซึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกัน วิธีการทดสอบเข็มน้ำมันที่ถูกต้อง อ่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เข็ม temp เขาก็ดิกอยู่นะ เข็ม temp เขาก็ดิกอยู่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ จะมีการขึ้นลงขึ้นลง นะขึ้นลงขึ้นลง ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยส่งงานได้เลยครับปกตินะครับมันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ นะครับมันอาจจะเป็นที่เรือนไมล์หรืออาจจะเป็นที่ สัญญาณ ใช้ทดสอบผิดประเภทก็ได้แต่จริงๆแล้วผมจะแนะนำให้ทำแบบนี้ก็คือว่า เนื่องจากว่าสัญญาณอุณหภูมิกับน้ำมันเนี่ยของตัว ดีแม็ก เนี่ยเขา ต้องมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการทดสอบนะครับ เราก็แค่เอาสัญญาณอุณหภูมิ นะครับที่หน้าปลั๊กนะครับหน้าปลั๊กตัวไหนหน้าปลั๊กของ ดีแม็ก เนี่ยเนี่ย นะครับเอาไปเสียบช่องออยก็จะทดสอบสองอันพร้อมกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูผมทำนะครับ เราก็ดึงพินของ ดีแม็ก ออกมานะครับ ดีแม็ก ที่เป็น temp นะ อ่า ดีแม็ก temp นี่ครับอ่าตัวนี้นะ ผมก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกแล้วนะครับ พอดึงออกมาเนี่ย สังเกตว่าเข็ม temp ก็ค่อยๆลดลงนะครับเข็ม temp ก็ค่อยๆลดลงนะถูกแล้วนะครับถูกแล้วนะ พอดึงสัญญาณ temp ออกเข็ม temp ก็ลดลง นี่คือการประมวลผลที่ปกติคือไม่มีสัญญาณ temp temp ก็ไม่ขึ้นนะอันนี้ถูกแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาเอาสัญญาณ temp ให้เขากัน สัญญาณ temp เนี่ยตอนนี้ของเรือนไมล์เนี่ยก็คืออันนี้คือสาย temp นะสาย temp ของเรือนไมล์ของ ดีแม็ก ผมก็เอามาต่อกับช่องออยเลยนะครับนั่นก็คือสายนี้นะครับผม เสียบเลยนะเพราะว่าผมเตรียมมาแล้วอ่ะเสียบนะสาม สอง หนึ่งปั๊บนะครับนะเสียบแล้ว นะครับ พอสัญญาณอุณหภูมิเนี่ยเขาได้รับสัญญาณเดียวกันกับน้ำมันนะครับซึ่งการตั้งค่าเขาก็จะเหมือนกันก็คือว่า แรงดันเป็นศูนย์โวลต์นะครับแรงดันเป็นศูนย์โวลต์อุณหภูมิสูงนะครับ นี่แหละมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันกับน้ำมันเลย เวลาเราปรับน้ำมันนะครับเข็มอุณหภูมิก็จะลงด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบ ของ ดีแม็ก นะถือว่าปกตินะครับ สรุปแล้วก็คือเวลาเราจะทดสอบอุณหภูมิของ ดีแม็ก เนี่ยให้เราใช้พินเดียวกันกับน้ำมันเลยนะครับเขาเป็นเทคนิคเดียวกัน ละไว้ในฐานที่เข้าใจส่วน วีโก้ ก็เป็นอีกพินหนึ่ง วีโก้ เนี่ยมันจะตามหน้าปลั๊กเลยแต่ของ ดีแม็ก ไม่ใช่ ของ ดีแม็ก ให้เอาสัญญาณ temp นะครับที่ที่หน้าปลั๊กนะครับสัญญาณ temp ที่หน้าปลั๊กมัดติดกับออยนะครับมัดติดกับออยก็คือเป็นสายเดียวกันแล้วก็ไปต่อกับช่องออยเลย เวลาเราทดสอบเข็มน้ำมันเนี่ยอุณหภูมิก็จะขึ้นด้วยเวลาเราลดน้ำมันอุณหภูมิก็จะลงอ่ะใครดูนะ คราวนี้ผมจะลดน้ำมันนะผมเริ่มลดนะครับ ลดน้ำมันอุณหภูมิก็จะลดน้ำมันก็จะลดตาม นะครับ แต่ว่าเราเพิ่งใช้ความเร็วไง เข็มน้ำมันอาจจะล็อกนะอ่าเราลดความเร็วก่อน นะครับอ่าผมลดน้ำมันนะ น้ำมันก็จะลดอุณหภูมิก็จะลด มันจะลดมาคู่กันเลย อ่าน้ำมันยังไม่ลดนะ เพราะว่าน้ำมันมันเพิ่งใช้ความเร็ว แต่อุณหภูมิจะลดก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้ำมันเขาก็ลง เห็นไหมครับ พอลดน้ำมัน อุณหภูมิก็จะลด น้ำมันก็จะลดนะครับ นี่แหละ ถ้าเทคนิคนี้เข็มจะนิ่งนะครับ เข็มอุณหภูมิจะนิ่ง ถ้าเข็มของใครไม่นิ่งนะครับ เรือนไมล์เสีย ถ้าทดสอบกับกล่องทดสอบเรือนไมล์นะ ซึ่งกล่องทดสอบเรือนไมล์ทำงานปกติไง ถ้าเข็มของใครไม่นิ่ง เมื่อทดสอบกับกล่องทดสอบเรือนไมล์แสดงว่า ตัวเรือนไมล์เสีย แต่ถ้าทดสอบกับเรือนไมล์โดยการเอา อ่าช่อง temp ไปต่อกับช่องน้ำมันนะครับ แล้วน้ำมันมันปรากฏว่ามันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก แสดงว่าเซ็นเซอร์ที่รถเนี่ยมีปัญหา เซ็นเซอร์ที่รถเนี่ยไม่สามารถที่จะกินแรงดันได้คงที่ มันอาจจะมีความเสื่อม เราจะต้องไปเปลี่ยน thermo sensor นะครับ ที่เซ็นเซอร์หม้อน้ำนะครับ หรือเซ็นเซอร์ เขาเรียกว่า อะไรที่มันตรวจจับความร้อน เนี่ยครับนิ่งแล้วนะครับ นิ่งแล้ว ถามว่าในสถานการณ์จริงเนี่ย มันสามารถนิ่งได้ประมาณไหนถือว่าจะปกติ คือมันลดเวลาขับมันสะเทือนอยู่แล้วครับ มันแทบจะดูไม่ออกเลยพวกนี้ ถามว่าเราจะโฟกัสซ่อมให้ได้ประมาณไหนล่ะ ถ้าหวังผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องไล่วงจร สัญญาณน้ำมันปรากฏว่าวัดแรงดันแล้วสัญญาณน้ำมันเนี่ยอ่าไม่ดิ้นไม่แกว่งเลย สมมติว่าปรับมาอยู่ที่สองโวลต์ มันจะอยู่ประมาณกลางๆสองโวลต์เนี่ย ปรากฏว่าแรงดันนิ่ง แต่อันนี้มีการแกว่งนะครับ เราจะต้องทดสอบว่าจุดที่เราวัดมันอยู่จุดไหน มันจะมีจุดต้นทางปลายทางอีก ถ้าต้นทางนิ่ง เราวัดปลายทางหรือยังอ่ะมันจะต้องไล่วงจรไปเป็นลำดับนะครับ วิธีการแยกประเด็นก็คือว่าถ้าเป็น วีโก้เนี่ยผม confirm เลยว่าไม่มีปัญหาเรื่องเข็มแกว่งนะครับ เมื่อเมื่อใช้กับกล่องเรือนไมล์ แต่ว่าถ้าเป็น ดีแม็ก เนี่ยเนื่องจากว่า temp เนี่ยมันใช้แบบเดียวกันกับของน้ำมัน เราก็ทำปลั๊กของ ดีแม็ก เนี่ยไว้ชุดหนึ่งสายอุณหภูมิกับน้ำมันเข้าด้วยกัน แล้วใช้ช่องน้ำมันในการทดสอบได้เลย เพียงเท่านี้ตัวอุณหภูมิเนี่ยก็จะไม่แกว่งแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าปกตินะ เวลาใครเข็มอุณหภูมิแกว่งให้ตรวจไปตามนี้นะครับ ให้ตรวจแบบนี้นะ สำหรับท่านที่ซื้อกล่องเรือนไมล์ไปก็ สามารถที่จะสลับการทดสอบได้เลยนะครับ ก็คือว่า เราก็เอาทำปลั๊กของ ดีแม็ก ขึ้นมาตัวนึง แล้วก็ นำสัญญาณอุณหภูมิไปผูกกับน้ำมัน แล้วไปต่อกับกล่องทดสอบเรือนไมล์ช่องน้ำมัน อันนี้กรณีทดสอบของ ดีแม็ก แต่ถ้าของ วีโก้ ให้ตามหน้าปลั๊กเลย ตามหน้าตู้เลย โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมและผู้ที่อุดหนุนกล่องเรือนไมล์ไปนะครับ หากพบปัญหาการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ ก็แจ้งมาได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ